สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับสำหรับวันนี้เรามีนะครับพระจินดามณีนะครับของพระอาจารย์สุริยันมาอัปเดตให้พี่ๆได้รับฟังนะครับนะรับชมกันนะครับ วันนี้ก็มีประมาณ 30 กว่ารายการครับพี่ชายนะครับมาอัปเดตให้เต็มที่เลยครับนะ เดี๋ยวมาลองเลือกชมดูนะครับพี่สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับ สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ทาง ID ไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับนะส่วนตอนเย็นเราจะมาอัปเดต ให้กันต่อนะครับนะวันนี้ กับ EP จะจับมาแบ่งปันเหมือนเดิมครับ วันนี้ครับนะเดี๋ยวมารับชมกันพี่นะว่าพระผงจินดามณีนะฮะมีรายการอะไรสวยๆกันบ้างครับ วันนี้มาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันครับ รายการที่หนึ่งครับมาเป็นองค์นี้เลยพี่ชายนะฮะองค์นี้นะครับเป็นปลาพระผงนะฮะผงไม้หลังคาศาลาหลวงปู่คำพันธ์นะครับ รายการนี้ปิดแผ่นทองนะครับหน้าหลังเลยเลขค้นเบอร์169นะครับรายการนี้เป็น169นะครับนะปิดทองหน้าหลัง รายการนี้ผมแบ่งนะฮะ350 บาทพอพี่นะฮะรายการที่1นะครับองค์นี้สวยๆเลย รายการที่2ครับรายการที่2ครับเป็นรายการเขียวนะฮะว่านเขียวมรกตนะครับนี่ฮะเลขค้นเบอร์62นะครับนี่ฮะด้านหน้าปิดแผ่นทองนะฮะ รายการนี้นะฮะแบ่งปันพี่ที่300 บาทพอพี่เลขค้นเบอร์หมายเลข62นะครับรวมกันได้8นะครับพี่ชายรายการที่2ต่อมาครับรายการที่3ครับนี่ฮะ รายการที่3นะครับรายการนี้เป็นเนื้อ นะใบลานนะครับปิดแผ่นทองนะครับเลขค้นเบอร์192นะครับเลขค้นเบอร์192นี่ฮะ รายการนี้นะครับแบ่งปันให้พี่ที่300 บาทเช่นเดียวกันครับนะรายการที่3นะครับ ต่อมาครับรายการที่4รายการที่4พี่รายการนี้เป็นผิว สายลุ้งหรือเปล่าพี่นะเป็นผิวผงสายลุ้งนะครับเป็นรายการพิเศษเซอร์ไพรส์นะครับ นะเป็นรายการพิเศษนะครับ masterpiece นะครับนะฝังตะกรุด9ดอกนะครับเลขค้นเบอร์หมายเลข40นะพี่นะรายการนี้ผมขอแบ่งปันให้พี่ที่500 บาทนะฮะขอแบ่งปันให้พี่ที่500 บาทนะครับรายการที่4นะครับ ต่อมารายการที่5เป็นอีกหนึ่งรายการเดียวกันครับเลขค้นเบอร์หมายเลข91นะครับเลขค้นเบอร์หมายเลข91ครับรายการนี้ก็500 บาทเช่นเดียวกันนะพี่นะรายการที่4กับรายการที่5นะครับนี่ ลองเลือกชมดูนะพี่ชายนะครับนะ ต่อมาครับรายการที่6รายการที่6เป็นนี่ฮะรายการท็อปบนนะครับรายการที่6เป็นรายการท็อปบนเลยพี่นะอีกหนึ่งรายการนะครับยอดนิยมนะครับเป็นรายการท็อปรองจาก รายการพวกตะกรุดทองคำเลยนะพี่นะสำหรับรายการนี้นะครับ รายการนี้ครับปิดทั้งมือนะครับปิดทั้งหน้าแข้งนะครับรายการนี้นะฮะบอกเลยว่าทีเด็ดกันเลยทีเดียวครับรายการนี้เป็นเนื้อไพลดำโรยมวลสาร108นะนี่ฮะหนึ่งลังมี1องค์เท่านั้นพี่นะรายการนี้ผมขอที่600 บาทนะครับเลขค้นเบอร์หมายเลข15นะเลขค้นเบอร์หมายเลข15รายการนี้ขอ600 บาทพอพี่นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่7ครับรายการที่7พี่รายการนี้นะครับเป็นพระปิดตาผงจินดามณีครับรายการนี้นะเนื้อผงจินดามณีผมเหลือองค์นี้องค์สุดท้ายเลยนะรายการนี้ปิดแผ่นมือนะครับปิดแผ่นเงินนะครับเนี่ยฮะ หน้ากากเหมือนมือเงินนะครับมือเงินแท้นะครับนี่ครับแผ่นใหญ่ๆเลยพี่ชายรายการนี้เลขค้นเบอร์เลข26รวมกันได้8ครับรายการนี้ขอที่450บาทรายการนี้เอาไปพี่400บาทพอพี่นะรายการที่7นะครับเหลือองค์เดียวเลยพี่นะจินดาวันนี้ผมนะครับ ต่อมาครับรายการที่8ครับรายการที่8นี่ฮะเป็นเนื้อทูโทนเลยลายก้นหอยนะครับนะนี่ฮะ ก้นหอยนะครับนี่เขาเรียกลายก้นหอยนะครับ นี่ฮะ ก้นหอยนะ ก้นหอยองค์ว่าน108นะครับก้นหอยองค์ว่าน108นะครับเลขคนเบอร์หมายเลข61นะครับรายการนี้แบ่งปันที่300บาทพอพี่นะฮะเนื้อทูโทนนะครับ ต่อมาองค์ที่9ครับเนื้อด้วยกันพี่นะครับเนื้อลายก้นหอยนะครับองค์108พุทธคุณนะครับเลขคนเบอร์174นะครับรายการนี้ก็300บาทนะครับรายการนี้ก็300บาทนะพี่ชายรายการที่9นะครับ ต่อมารายการที่10ครับนี่ รายการที่10นะครับจะเป็นสายลุงนะครับนะฮะจะเป็นสายลุงเนี่ยฮะ นี่ฮะสายลุงองค์ว่านสบู่เลือดนะครับโรยมวลสารนะครับนี่ฮะ สายลุงองค์ว่านสบู่เลือดโรยมวลสารนะครับนี่รายการนี้ได้คนเบอร์49รายการนี้ก็แบ่งปันที่300บาทเช่นกันครับรายการนี้ก็แบ่งปันที่300บาทเช่นกันครับพี่นะรายการที่10นะครับ ต่อมาครับรายการที่11รายการนี้เป็นเนื้อดินเผาวัดท่าสะแบงนะครับเนื้อดินเผาวัดท่าสะแบงนะครับนี่ฮะเลขคนเบอร์หมายเลข2นะครับรายการนี้เปิดแบ่งปันอยู่ที่400นะฮะ รายการนี้เปิดแบ่งปันอยู่ที่400บาทนะครับนะจัดให้พี่นะครับต่อมาครับรายการต่อไปครับรายการที่11นะครับ รายการที่11พี่รายการนี้นะครับอุดมวลสารนะครับขอ450เนื้อดินเผาวัดท่าสะแบงนะครับนาดินท่าสะแบงแพงกว่าทองคำนะนี่ฮะนี่นะเลขคนเบอร์เลข15พี่นะรายการนี้แบ่งปันที่450บาทนะครับอุดมวลสารด้านล่างนะครับรายการนี้นะรายการที่13รายการที่10นะ ที่10 10 11นะครับนะ11นะ อันนี้พี่นะ9 10 11 12 12 12พี่ต่อมาครับรายการที่13รายการที่13นะครับเป็นรายการนี้เป็นเขียวมรกตนะฮะโรยมวลสารนะครับเนี่ยฮะ นะฮะหรือเรียกว่าเขียวก้านมะลินะครับรายการนี้โรยจีวรนะครับ นะฮะเขียวก้านมะลิโรยจีวรนะฮะ นี่ฮะโรยจีวรหลวงปู่นะรายการนี้ได้คนเบอร์190นะครับรายการนี้ขอ250บาทนะครับรายการนี้ขอ250บาทนะพี่นะรายการที่13นะครับ ต่อมาครับรายการที่14ครับเนี่ยฮะรายการที่14พี่รายการนี้ครับเป็นเนื้อ นี่ฮะ เนื้อขาวสมเด็จนะครับโรยมวลสารนะครับเนื้อขาวสมเด็จโรยมวลสารนะพี่นะรายการนี้นี่ฮะรายการที่14นะครับเนื้อขาวสมเด็จโรยมวลสารพี่เล็กคนเบอร์165นะครับรายการนี้250บาทนะครับนะรายการที่14ครับ รายการที่15ครับมาเป็นสายลุงนะครับตะกรุด3กษัตริย์พี่เงินทองนาคนะครับรายการนี้สวยๆครับเลขคนเบอร์หมายเลข91ครับพี่รายการนี้ขอที่400บาทนะครับ3กษัตริย์นะพี่นะ ต่อมาครับรายการนี้เป็นลายสายลุงนะครับนะองค์ใบลานนะครับแข้งนะเงินแท้นะครับใหญ่ๆอย่างนี้เลข code number หมายเลข46ครับรายการนี้ขอที่450บาทครับรายการนี้น้องขอที่450บาทนะครับรายการที่16ครับ ต่อมาครับรายการที่17อีก1องค์นะครับพี่รายการนี้นะครับเป็นสายลุงตะกรุด3กษัตริย์พี่เลข code number หมายเลข84พี่รายการนี้400บาทเหมือนกันครับพี่รายการนี้400บาทเหมือนกันครับนะรายการนี้นะพี่นะ รายการที่17นะครับต่อมาครับรายการที่18พี่รายการนี้รายการที่8เป็นเนื้อผงไม้หลังคาหลวงปู่คำพันธ์ปิดนะแผ่นทองคำนะฮะข้าวหลามตัดเลข code number หมายเลขเบิ้ลพี่หมายเลข77ครับรายการนี้ขอที่300บาทนะครับรายการนี้ขอที่300บาทนะพี่รายการที่18นะครับ ต่อมาครับรายการที่9รายการนี้เป็นเนื้อดำพลายดำนะครับเลข code number หมายเลข12ครับรายการนี้ขอที่200นะครับรายการนี้ขอที่220บาทครับรายการที่19นะครับ ต่อมาครับรายการที่20พี่รายการ20เลข code number หมายเลข21นะครับนะรายการนี้เป็นเนื้อ108พุทธคุณนะครับนะฝังท้องไหลพี่นะฝังท้องไหลนะพี่นะรายการนี้นะรายการที่20ครับ250บาทครับ ต่อมาครับรายการ21พี่รายการนี้เป็นเนื้อผงธูป9วัดนะครับฝังทองไหลพี่เลข code number ตัวเดียวครับหลักเดียวครับหมายเลข5นะครับเลขโค้ดตัวเดียวหลักเดียวหมายเลข5นะครับรายการที่21นะครับ ต่อมาครับรายการที่22ครับนะ22เป็นพลายดำนะครับเลข code number นะหมายเลข2ครับเลข code number หมายเลข2พี่รายการนี้220บาทครับรายการนี้220บาทนะครับนะรายการ22นะครับ ต่อมาครับรายการ23พี่รายการนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับกำไลข้อมือเงินแท้นะฮะใหญ่ๆเลยพี่เลข code number หมายเลข61ครับเลข code number หมายเลข61นะครับนะรายการนี้รายการที่23รายการนี้ขอแบ่งปันพี่ๆที่350บาทครับ350บาทนะพี่นะรายการ23นะครับต่อมาครับรายการ24ครับรายการ24เนื้อผงธูป9วัดนะครับนะฝังทองไหลพี่เลข code number 153ครับเลข code number 153นะพี่นะรายการที่24ครับแบ่งปันที่250บาทครับ ต่อมาครับเป็นเนื้อผงไม้หลังปู่คำพันธ์นะครับนะตะกรุด3กษัตริย์ครับพี่นะตะกรุด3กษัตริย์นะพี่นะรายการนี้รายการ25ครับแบ่งปันพี่ๆที่400บาทนะครับแบ่งปันพี่ๆที่400บาทนะครับ ต่อมาผงไม้หลวงปู่หลังคาหลวงปู่คำพันธ์นะครับนะรายการที่26นะครับรายการ26พี่รายการนี้แบ่งปันที่250บาทนะครับโรยจีวรหลวงปู่นะครับนี่ฮะโรยจีวรหลวงปู่นะพี่นะรายการ26นะครับ ต่อมารายการ27ครับรายการ27นะฮะผงไม้หลังคาหลวงปู่คำพันธ์นะฮะตะกรุดสามกษัตริย์พี่รายการนี้เลข code number 92ครับแบ่งปันที่400บาทเหมือนกันที่แบ่งปันที่400บาทเหมือนกันนะพี่นะรายการนี้นะครับรายการที่27นะครับ ต่อมาครับรายการที่8ครับรายการที่8เป็นเนื้อผงนะเนี่ยเนื้อผงนะเขียว เนี่ยฮะเนื้อผงเขียวนะครับนะมรกตนะครับหรือเรียกว่าก้านมะลิก็ได้พี่รายการนี้นะกดเงินแท้3ดอกพี่ขอที่450บาทนะครับขอที่450บาทนะพี่นะรายการ28นะครับ มาฮะต่อมารายการ29นะฮะจะเป็นตะกรุดเงินองค์เดียวนะรายการนี้ขอที่300นะรายการนี้ขอที่300บาทพอพี่นะครับนะจัดให้ครับพี่นะรายการนี้รายการที่30นะครับ รายการที่9นะครับ ต่อมาครับรายการที่30รายการ30นะครับเป็นโรยจีวรนะครับรายการนี้ผมขอแค่250บาทพอพี่นะขอ250บาทพอพี่รายการที่เลขคนเบอร์103นะครับรายการที่30นะครับ ต่อมาครับรายการที่31ครับรายการนี้เป็นไผ่ดำนะครับนาทองไหลพี่นะครับเลขคนเบอร์158เลขคนเบอร์158รายการนี้250บาทนะครับรายการนี้250บาทนะพี่นะรายการที่31นะครับ ต่อมารายการที่32พี่รายการนี้เป็นไผ่ดำตะกรุดเงินแท้นะครับนะเลขคนเบอร์43รายการนี้ขอที่300บาทนะครับรายการนี้ขอที่300บาทนะพี่นะรายการที่32ครับต่อมาครับรายการที่33ครับรายการนี้ไผ่ดำนะครับนาตะกรุดเงินแท้รวยมวลสารนะครับรายการที่33นะพี่องค์นี้เลขโค้ดเบอร์71ครับรายการนี้300บาทเช่นเดียวกันครับรายการนี้รายการที่33 300บาทเช่นเดียวกันครับพี่นะครับ ต่อมาครับรายการที่34ครับรายการนี้เป็นเนื้อผงธูป9วัดนะโรยมวลสารตะกรุดกำไลข้อมือเงินแท้นะครับเลขโค้ดเบอร์63พี่รายการนี้ขอ350บาทครับรายการนี้ขอ350บาทนะพี่นะรายการที่34ครับ ต่อมาครับรายการที่35ครับรายการนี้เป็นเนื้อผงธูป9วัดนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขเบิ้ลครับเลขสวยพี่หมายเลข44พี่รายการนี้ขอแบ่งปันพี่ๆนะครับที่250บาทครับ250บาทนะพี่นะรายการที่35ต่อมาครับรายการที่36พี่รายการสุดท้ายรายการนี้เป็นเนื้อ ว่านสบู่เลือดนะครับหน้ากากสามกษัตริย์พี่หน้ากากสามกษัตริย์เลขโค้ดเบอร์หมายเลข62รวมกันได้8เลขรวยครับพี่รวมกันได้8เลขรวยครับพี่รายการนี้ขอแบ่งปันพี่ๆนะครับที่350บาทนะครับขอ350บาทแล้วกันนะพี่นะรายการที่36นะครับสำหรับนี้ก็มีแบ่งปันพี่น้อง36รายการหากชอบใจกันไหนสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับสำหรับนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณมากๆนะครับ